สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึงครับผมกับอุ้ยแล้วก็พี่ทีน่าในรายการภาษาจีนของนู๋เป็นรายการที่จะเอาภาษาจีนมาสอนเพื่อนๆให้เรียนกันเป็นภาษาจีนที่ไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนครับผม
สวัสดีค่ะ TUHUA 帮你提高你的中文水平。
เออทีนี้ครับผมวันนี้เราในฐานะที่อยู่กับพี่ทีน่าแล้วพี่ทีน่าเนี่ยเป็นนักข่าวเป็นนักข่าวแล้วพี่ทีน่าก็จะอ่านข่าวเกี่ยวกับเอ่อการเมืองเก่งมากใช่ป่ะครับ政治方面พี่ทีน่าจะ是最拿手的啊
一点点。
哎呦谦虚ทีนี้เราก็จะให้พี่จีน่าเนี่ยมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับการเมืองกันนะครับผมใช่ไหมวันนี้พี่จีน่ามีคำว่าอะไรมาสอนบ้างครับ
嗯，那今天呢就会有比较多了。
อืม
首先第一个，抗议。
วันนี้มีคำศัพท์ค่อนข้างเยอะนิดนึงคำแรกเลยก็คือคำว่าข้างอี้
抗议。
ข้างอี้ก็คือการข้างอี้จะ怎么怎么解释
抗议，抗议的意思就是说是呃不满意呀，
อืม
然后就要说出来，我嗯。
อืม คือการที่เราไม่พอใจแล้วเราก็พูดความในใจของเราออกมาก็คือการเอ่อก็คือก็คือการที่เราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับในสิ่งสิ่งนั้นก็คือการข้างอี้
而且是个动词，
อืมอันนี้ก็คือเป็น
抗议。
verb ด้วยคำนี้
嗯，抗议。那么下一个，反对。
反对
就比如说在法庭上哈，
อ่า
我觉得就像有法官也会讲了，反对有效，反对无效那个意思啦。
อืม 反对ก็คือการคัดค้านนั่นเองคัดค้านก็คือการคัดค้านก็คือ反对
嗯，下一个特赦法案，就这两天用的最多一个词。
ต่อมา ใช่สองสามวันนี้หรือในช่วงอาทิตย์นี้หรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะค่อนข้างใช้มากที่สุดบ่อยที่สุดก็คือคำว่า特赦法案特赦
特赦法案。
特赦法案特赦法案ซึ่งแปลว่าพรบ
พรบ
พรบ พระราชบัญญัตินั่นเองนะครับผมตอนนี้ของเราที่เราคัดค้านกันก็คือพรบเกี่ยวกับอะไรนิรโทษใช่ปะนิรโทษเนาะเราก็จะเรียกว่า特赦法案
嗯，其实这个词它可以有分开，因为法案的话，它它其实就是一个，比如说像法律啊这些，它是一个特有的一个词。然后这一次呢，这个法案叫什么？是叫特赦法案，这是它的一个定义定语。
อืม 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 特赦是什么
特赦就等于说，
特别
呃，特赦的意思就是说，比如说你皇帝哈，皇皇上啊，就是说我赦免大家，就赦他无罪。就比如说像很多那种古装剧里面都会有提到，
嗯อืม อืม ครับ
赦免的意思就是说，呃，大赦了，就是你已经没事儿了，我就赦免你了，
อ๋อ
就你就无罪了。
ก็คือพระราชบัญญัตินั่นเองในภาษาไทยแปลว่าพระราชบัญญัติก็คือคำว่าเชออ่า特赦หรือว่า赦นี้เอง特ซึ่งแปลว่าพิเศษหรือว่า
就特别对。
มากกว่าปกติ特赦ซึ่งแปลเป็นคำศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เท่านั้นก็คือคำว่า赦แปลว่าพระราชบัญญัติทีนี้เป็นพระราชบัญญัติพิเศษต่อมาคำว่าฝ่าอั้นซึ่งแปลว่ากฎหมายหรือกฎนั่นเองครับผมก็คือเป็นกฎของพระมหากษัตริย์ที่ออกมาเป็นกฎพิเศษด้วยก็คือพระราชบัญญัตินั่นเองนะครับผม
嗯嗯嗯，
ต่อมาเรามาดูคำข้างล่างกันที่ค่อนข้างจะได้ใช้กันบ่อยๆเลยทีเดียวในเมืองไทยตอนนี้คำแรกคือคำว่า
红衫军，
红衫军红衫红衫军
红红衫军，
红衫军红แปลว่าสีแดง
สีแดง
衫ซึ่งแปลว่า
เสื้อ
เสื้อ แล้วก็军ซึ่งแปลว่า
军队，
军队คือนักหรือว่าคนกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
就比如说，对，人数比较众多的一个团体，
อืมก็คือเป็น ใช่ เป็นคนที่มากกว่าสองคนขึ้นไปเราสามารถเรียกว่าเป็นกลุ่ม
<laughs> 从คน以上。
สองคน以上的กลุ่มนั่นเองครับผม红衫军ซึ่งแปลว่าบุคคลเสื้อแดง
ใช่
บุคคลเสื้อแดงหรือว่าพวกเสื้อแดงหรือคำภาษาไทยเรียกว่าเสื้อแดงอย่างเดียว 红衫军ฮะภาษาไทยเรียกว่าเสื้อแดง
แสดง
ต่อมามี红衫军แล้วก็ต้องมี黄衫军
黄衫军，
黄ซึ่งแปลว่าสีเหลือง
สีเหลือง
黄衫军ก็คือสีเหลืองนะครับผมอีกครั้งหนึ่งก็คือ抗议
黄衫军抗议，
反对
嗯，
特赦法案ประโยคนี้จะค่อนข้างได้ใช้ในปัจจุบันนี้
特赦法案。
ตอนนี้มีที่เราดัง ๆ กันก็คือ反对特赦法案ก็คือการคัดค้านพระราชบัญญัติ หรือว่าพรบนิรนิรโทษในตอนนี้นั่นเอง พรบนิรโทษก็คือ特赦法案
特赦法案，对，
ครับผม ให้พี่ทีน่าพี่ทีน่า给我们大家读一遍每一个词。
那么是好，首先第一个词抗议，
嗯，抗议，
抗议。
嗯，
那第二个就是反对，
反对，
反对。
反对。
然后第三个词就是特赦法案。
特赦法案，
对，那下面就是红衫军，
红衫军，
红衫军。
军，
嗯，下一个，最后一个黄衫军，
黄衫军。哦，其实我们泰国人很多人都不会发这个 u 哈，
黄衫军。军的音吗？
这个军对，他们会可能会说发成金金或者军这样的这么一个类似啊。
军。就是军军。
อืมอีกครั้งนะครับในคนไทยหลาย ๆ คนซึ่งในภาษาไทยบ้านเราแล้วเนี่ยไม่มีตัวอืตัวนี้ ซึ่งอีกครั้งหนึ่งกับการออกเสียงตัวอื
嗯，对。
พี่น่า有什么样的方法能呃分手分享一下给大家怎么学这个会说u这个词？
雨呀，
嗯，
雨其实啊，怎么说？比如说你说下雨，
下雨。
对，我觉得你说的很准。
是因为我学过中文嘛，大家可能在泰国学的用泰语来的话呢，习惯上。
那就更应该分享一下你当时学这个音的时候你怎么去学的。
哦哦哦，好吧，我会以为你这比我这个要地道一些。 <laughs> อืนะครับผมก็คือการที่เราเราเคยสอนกันไปแล้วนะอีกครั้งหนึ่งสูตรของการพูดคำว่าอืก็คือการทำปากจู
雨。
แล้วก็พูดคำว่าอิวแล้วก็เท่ากับคำว่าอืครับผมอีกครั้งหนึ่งนะอูก็คือเสียงอืนี่ตัวนี้เองอืทำปากจูแล้วก็ออกเสียงว่าอืนั่นเองอิว <laughs> นี่คือ我的想我的这个方法哈
好方法，对你的方法。
嗯好ก็คือวันนี้เราก็จะพาพี่ทีน่ามาสอนเราในคำศัพท์เท่านี้ให้เพื่อนๆได้ไปใช้กันในชีวิตประจำวันและเป็นภาษาจีนที่แน่นอนเลยคุณไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนครับผมสำหรับวันนี้อุ้ยกับพี่ทีน่าก็ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณทีไซทีวีผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ยืมสถานที่แล้วก็ช่างกล้องกล้องที่แบบว่ามาถ่ายรายการให้เราทุกวันทุกวันกันได้สอนภาษาจีนให้กับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าสนใจในรายการนี้อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนคนได้เรียนรู้กันเนี่ยก็สามารถกดแชร์ได้ ถ้าเกิดถูกใจคลิปหรือว่าชอบในรายการของเราก็สามารถช่วยกันไลค์นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้อุ้ยกับพี่น่าก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ